สั่งเลยพริกทอดงาแหลกอร่อยจริงต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จักจะรู้จัก เอ ดี เอ็ม ของต้องมีสินค้าดีมีคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ
อ่าเดี๋ยวมาชมรถหล่อๆนะครับสำหรับเสพติดป่านะครับสมาชิกท่านที่เท่าไหร่ครับเสพติดป่า ลำที่
ต้องถามหัวหน้าหัวหน้าแก๊งเขาครับ
<laughs> ต้องถามว่านะแกงนึงไม่ออกใช่ไหม
ต้องถามลุง
อ่าครับเดี๋ยวให้ดูหล่อๆนะครับนี่ ไป อีกหนึ่งแนวทางครับเสพติดป่าครับแต่ละคันสวยๆนะครับแก๊งนี้ก็รถสวยๆทั้งนั้นครับนี่ อันนี้ก็ หัวใจเด็ดนะครับหัวใจเด็ดช่วงล่าง วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็เป็นรถที่แต่งเรียบๆแต่ก็ ออฟโรดแต่พอมัน มองมีสไตล์นะครับ โอเค นะครับ
จอดรถเดี๋ยวดูเครื่องกันพี่
ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวพี่ก็โชว์เครื่องให้ดูครับ เผื่อใครมีนะครับใครมีก็พี่กบให้ดูแนวทางนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องกันเดี๋ยวดูถามคอนเซปต์ด้วยนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง ดับเครื่องเลยครับ พี่กบให้ดูเป็นแนวทางเด้อครับอะไรที่มีก็ดูคันนี้เป็นแนวทางพี่กบก็ว่าสวยนะไม่สูงมากนะครับยางสามสิบห้ากำลังแบบ บ้องแบ้วกำลังน่าใช้งานนะครับอ่า ดับดับเครื่องได้เลยครับเดี๋ยวดับเครื่องได้เลย
นึกว่าจะเบิ้ลฟัง
อ๋อไม่ต้องไม่ ยังไม่ต้องเบิ้ลพี่แต่โอ้ย ตัวนี้เลย โอ้ก็ก็เต็มเหมือนกันเนาะ อ่า เดี๋ยวคุยกับพี่ชายนะครับ อ่าอ่า เสียงเร้าใจเลยอะ ขออนุญาตเบาเพลงพี่แป๊บครับ เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์ก่อนครับเดี๋ยวมันเข้าวิดีโอ อ่าสวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อเล็กครับ
เล็กพี่เล็ก
ครับ
เสพติดป่า
ครับ
สมาชิกท่านที่
ทำที่ จำไม่ได้แล้วมัน
จำ ยังถามหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งอยู่
ครับ
วันนี้พี่กบมากับเสพติดป่านะครับมาเที่ยวเขากระโจมกันอ่าแล้วมาเจอรถพี่เล็กสวยๆเอ้ยมันน่าให้เพื่อนๆได้ชมแนวทาง
เที่ยวเขากระโจมกัน
อ่ารถตัวนี้เป็นรถอะไรพี่เล็ก
เจอกันโดยไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจอ่าเป็นรถอะไรครับพี่
ไทเกอร์ครับไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี
อ่า ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็น สามพัน หรือว่า สองพัน ครับเครื่องเก่า
เครื่องเก่าเป็น สามพัน เค แซด ครับ สติกเกอร์
อ๋อ
เค แซด ที่ยังอยู่เลยข้างๆ
อ๋อไอตัวนี้เป็นตัว เค แซด ตัวปีสุดท้ายเนาะ
เค แซด เทอร์โบ
อ่านะครับก่อนที่จะเป็นอ่า
ครับ
สอง เค ดี
ตัวนี้เป็น หนึ่ง เค ดี พี่เป็น หนึ่ง เค ดี
ไม่ไม่ใช่ตัวก่อนมันจะเป็นเป็น หนึ่ง เคแซด
อ๋อหนึ่ง เค ดี
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น สอง หนึ่ง เค ดี
หนึ่ง เค ดี แล้วก็มา
อ่า
หนึ่ง จี ดี
อ่านะครับเพื่อนๆดู
แต่ว่าเกียร์ตัวนี้เป็น เค แซด อยู่นะพี่
แต่ว่าชนกับเกียร์ตัวใหม่เครื่องตัวใหม่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า ตัวนี้เป็นช่วงล่างอะไรพี่ วี เอ็กซ์ ไหม
วี เอ็กซ์ ครับหน้าหลัง วี เอ็กซ์
อ่าเดี๋ยวพี่กบให้ดูนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมแนวทางนะครับพี่กบว่าหล่อนะกับยางสามสิบห้านิ้ว คือแบบไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้เวอร์วังนะพี่เนาะ
ครับ
กำลังใช้งานแบบ
กำลังดีครับ
ทรงมัน ทรงมันกำลังแบบโอเคอะ
ขึ้นลงเขากระโจมได้
สบายเลยโหเดี๋ยวในคลิปมีนะครับเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างดูพี่เล็ก รถคันนี้พี่เล็กปั้นมาเองหรือว่าซื้อมาเป็นอย่างนี้พี่
ซื้อมาครับซื้อมาแล้วก็มามาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างพวกไฟพวกเบ้าไฟ
อืม
เอ่อหน้ากากปิดเอ่ออินตรงอินเตอร์
อ่าอ่า
นะครับไฟลงต่ำก็พวกภายในที่เป็นวัสดุที่มันดูเก่าๆผมก็เบิกเปลี่ยนใหม่
อ๋อก็คือง่ายๆเราก็มาเก็บบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ข้างในมันจะมีอุปกรณ์แคมปิ้งเยอะ <laughs> ไปก็ลก
อืมอืมอืม ก็คือเราก็มาเก็บบ้างไงพี่
ใช่ใช่ครับ
อ่าไม่ได้ว่ามาสำเร็จแบบ
วินนี่เขาก็มีมาให้ครับวินกันชน
อ๋อ มีมาให้แล้ว
ส่วนสปริงหน้านี่รู้สึกว่าจะเป็นของ เอ่อโอนแมน
อ๋อแหนบหน้าโอแมน
ครับเอ่อแหนบหน้าโอนแมน
ครับอืมอ๋อนี่ วางคาน วี เอ็กซ์ มาแล้ว
ใช่ครับข้างหลังก็จะเป็นออซี่
อืม อืมอืม
แหนบออซี่ให้
อืมข้างหลังเป็นแหนบอะไรพี่
ออซี่อ่ะ
อ๋อแหนบออสซี่นะครับ
จิงโจ้ครับโชว์ก็เป็น Profender
อืมโอ้นี่เขาของดีหมดเลยดิพี่
ครับครับ
นี่แหนบออสซี่ตัวใหม่แล้วนะ
แล้วก็ไอตัวนั้นผมมาทำใหม่ไอตัวเนี้ยครับไอตัวคานยึดถูโช้คเนี่ยของเดิมก็ทำมาไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
อ๋อนี่พี่เพิ่งขึ้นงานใหม่
ใช่ครับใช่มาเก็บงานใหม่ครับ
อ่า ก็สวยดีพี่สวยดี อ่า
เป็นแบบกึ่งโครงถักนิดๆเสริมแรงให้มันแข็งแกร่งหน่อย
อืมอืม สวยพี่สวยแล้วก็ดู
ท่อเขาก็เดินมาเรียบร้อย
ก็แสดงว่าตำแหน่งนี้เรามาแก้ใหม่ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับเรามาแก้
อ๋อ แต่โดย basic ที่ซื้อมาเนี่ยแหนบเนิบก็ของเขามาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อืมก็ถือว่ารถเขาก็
ครับ
ทำมาโอเคแล้วเนาะก็จะแก้บ้างนิดหน่อย
ใช่ประมาณหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งเราก็มาจัด
อะไรที่เราไม่ชอบเราก็มาจัดแต่งให้มันดีขึ้น
แต่งให้มัน ใช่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 ครับ
อ่าแต่ทรงกำลังหล่อพี่เล็ก
ครับ
ทรงกำลังหล่อครับเพื่อนๆ ดี โฟร์ดี
แบบออกซิ่งซิ่งนิดๆอ่ะ
อืมเน้นใช้งานนะใครที่ไม่ชอบอิเลเคขาเนี่ยกำลังดีเลยยางสามสิบห้าสูงประมาณเนี้ยนะพี่เล็กเนาะ
ครับ
เมื่อกี้พี่เล็กวิ่งบนถนนยังหล่อนะครับ แล้วก็ปีนชงปีนหินนะยังหล่อเลยเดี๋ยวมาดูเครื่องดีกว่าพี่เล็ก จาก เค แซด ไอ้นี่นี่นี่อะไรพี่
ใช่ครับ
นี่มันคืออะไรท่อสูตรเหรอ
อ่าใช่มันก็พักสูตรของเขาครับเขาถังเดียว
อ๋อตุ้มตุ้ม
ครับตุ้ม
โอเคมาดูเครื่องกันหัวใจไม่ธรรมดานะเพื่อนๆ จาก หนึ่ง เค แซด ก็มาลงเป็น
จี ดี สองพันแปด
หนึ่ง
รีโว
หนึ่ง ที ดี
ครับ
สองพันแปด Revo
ส่วนเกียร์มันก็จะจำจำเป็นต้องแปลงหัวหมูแล้วก็เขาก็ไป
อ่า
เครื่องเครื่องตัวนี้ของเจ้าของเก่าเขา remap มาด้วยนะ
อืม
remap แล้วก็เป็นเกียร์ที่เป็นทำกล่องเกียร์เป็นเกียร์ห้าเกียร์ ทำเค
อ๋อ
แซด ให้เป็นห้าเกียร์ไม่รู้เขาไปเรียงเกียร์ยังไงของเขาแต่ผมขับก็โอเค
ก็ แสดงว่าพี่เกียวโต้ดิพี่
เกียร์ออโต้ครับ ออโต้
ผมก็ต้องโมนะ
ใช่
อ่าต้องโมได้ข่าวว่าเกียร์เขาเจ้าของเก่าเขาทำเจ้าดังมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เจ้าดัง
พี่อะไรนะ ชื่อพี่ยา
ยามั้ง
อืมโหเจ้านี้จบพี่เกียร์ออโต้จบเลยแสดงว่าวิ่ง
ครับ ครับ
โอเคเลยดิ
ใช่
อืมโฟเฟอร์เป็นไงพี่
ตอน ก็ปกตินะพี่ค่อนข้างปกติ
อ๋อ
ตอนผมซื้อมาผมซื้อมาจากต่างจังหวัดอะเนาะ
อืมอืม
ขับมาก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบก็สบายอะเหลือ
โอ้แต่เครื่องมันได้อยู่แล้วแล้วเฟืองอะไรครับพี่
เออไม่แน่ใจของเขาเลยอะ
น่าจะเป็นเฟืองสิบแล้วผมว่าเพราะยางแค่สองจุดห้าไม่น่าแปดสามเก้า
อ่าใช่ ใช่
ถ้าแสามเก้าน่าจะเหลือบานเลยนะครับ
เขาทำมาคือเขาทำมาน่าจบพอสมควรเลยแหละ
อืมอืม
ผมขับแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน
ปิด
มันจะ
หงุดหงิด
เออหงุดหงิดผมก็เลยไม่ได้ไปรื้อไปทำอะไร
อืมอืม อืมแต่
ก็จะมีแต่ว่ารื้อคานหน้ามา overhaul ใหม่
อืม ก็คือเรามาเก็บรายละเอียดพวก detail พวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ของแต่งที่แบบให้มันดูสมัยใหม่หน่อยอ่าคอสซี่หน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ เนี่ยจะเอารมดำเอาอะไรก็เบิกหล่อๆมาใส่
อืม
ครับ
แต่โอเคครับยางก็ไม่ได้วิเศษพิโสอะไรมากก็ใช้ได้
อืม
ถูกตังค์ด้วยยี่ห้อเนี้ย บอกแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ
มันขี่ทางเรียบมันเงียบดี
เงียบแล้วก็
เออ
ไม่แพง
ใช่
เออเพื่อนเพื่อนเนี่ยตัวเนี้ย
สองปีเปลี่ยนก็เล่นให้คุ้มครับ
โอ้พี่ใช้ดีๆก็ใช้ยาวพี่อืมไม่ได้หมดง่ายๆนะครับ
เล่นให้มัน ใช่
ก็ถือว่าหล่อลงตัว กับ อ่า body ที่ไม่ได้สูงมากมายของพี่เล็กนะครับนี่มาเขากระโจมทั้งทีก็รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยอ่าเผื่อใครจะเอาเป็นแนวทางนะพี่เล็กนะอืม
จริงๆจริงๆเราไม่ได้กะมานัดกันมาครับพอดี
ใช่
มาประสบพบเจอกันพอดีก็เลยเอาซะหน่อย
อ่า จะเอกันเอาสักหน่อยอ่า
แล้วได้ขึ้นเขากระโจมด้วยกันด้วยเลยได้เทสรถไปด้วยในตัว
<laughs> อ่าถือว่าโอเคนะ
ครับ
ตอนนี้ใครมาได้นะเขากระโจมนะถ้าฝนไม่ตกนะ
ผมว่า
อ่า
เนี่ยอย่างรถพี่ยังสบายยางมัด
อ่าอย่างพี่กบก็มาได้เนี่ยนะครับ
ปีกนกสบายครับปีกนกยกสองยกสี่ผมว่าทักษะดีหน่อยมาได้แล้ว
อ่า แต่แต่เมื่อที่อาทิตย์ที่แล้วที่ผมมาเนี่ย
แต่ว่าอย่าไปเจอพายุนะก็
ผม ใช่ใช่ตอนนี้ฝนมันหยุดพอดีไงโชคดีเรา
งานเข้าเออ
อ่า
วันนี้แดดแดดดีเลยครับ
โอเค เพื่อนๆก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับรถพี่เล็กนะครับผมว่าหล่อมากกับ แก๊งเสพติดป่าอีกหนึ่งคันนะครับ คือรถ แก๊งเนี้ยเขาจะหล่อหล่อทุกคันนะครับแล้วก็เป็นรถที่ body ไม่สูงมากยางไม่ต้องใหญ่มากก็เที่ยวได้นะครับหนักเบาได้หมดมีวินตวงพอพี่เนาะ
ใช่
อ่า ก็พี่เล็กก็ถือว่าได้รถที่ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ
ครับ
อ่าช่วงล่างก็ไม่ต้องทำมากแค่มาเก็บความหล่อของตัวรถแค่นั้นเองนะพี่เล็กเนาะ
ครับ
อ่าวินก็มีมาให้หล่อๆแล้ว
ก็ไปทำพวกแหลกใส่เต็นท์เต็นท์อะไรเป็นแคมปิ้งท่องเที่ยวไปครับ
ตามไหมพี่แหลกทำไหม
ก็น่าจะต้อง
น่าจะทำเนาะพี่เนาะอืมครับ
ใช้เป็นรถท่องเที่ยวไป
ดีแล้วพี่เที่ยวแบบนี้มันชิวๆดี
ครับ
กบดำก็จะเปลี่ยนมาเที่ยวแนวนี้แล้ว เพราะว่าลุยหมักก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยไหว <laughs> แต่ใจยังรักอยู่ นะครับเพื่อนๆดูเนี่ยเนิบก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
ใช่
อ่า ก็ถือว่าโอเคอะนะครับวิ่งบนถนนหล่อผมขับตามตูดได้อย่างเท่พี่ตูดก็สวยหน้าก็สวยครับ
คลิปใช่ไหมพี่มีคลิปใช่ไหม
ฮะ มีมีอืม
ไปตัดต่อเติมเข้าไปครับ
เดี๋ยวต่อเติมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็โอเค ดูแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับ
ครับเป็นทรง
ทริปเขากระโจมของพี่เล็ก
ครับ
มาเขากระโจมมากี่ครั้งแล้วพี่
เขาโจมมาครั้งที่แล้วมาครั้งหนึ่งแต่มา Fortuner แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาพี่
นี่มาตัวนี้วันนี้ขึ้นได้
ใช่
เอ <laughs> โอเคขอบคุณพี่เล็กมากครับ
โอเคครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ครับแก๊งเสพติดป่าครับนี่เจอทักทายกันได้เนาะอืม
ฝาก follow พี่กบก็ด้วย subscribe พี่กบให้เรียบร้อยครับ
เอ๊ <laughs> สำหรับใครโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับรถสวยๆหล่อๆจาก
ครับ ไปครับ
แก๊งเสพติดป่าดูนี่ดูรถเขาแก๊งเขาแต่ละคันดิหล่อๆทุกคันแต่คันนี้พี่กบรีวิวไว้แล้วนะครับ วันนี้มากับน้องๆแก๊งเสพติดป่านะครับนี่หัวหน้าเผ่า <laughs> ใช่เปล่าคุณใช่หัวหน้าเผ่าไหม ไหนคนไหนหัวหน้าเผ่า
แล้วเผาไปเข้าห้องน้ำครับ
เฮ้ยนี่เปล่า
ไปเข้าห้องน้ำครับ
เอาไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมนี่มากับน้องๆนะครับ บรรยากาศชิวๆเขากระโจม มามานะครับใคร
เช้าเย็นกลับ
เอ่อเช้าเย็นกลับครับจริงๆครับอยู่ไม่ไกลเช้าเย็นกลับได้เลยเนาะอืมมากินบรรยากาศครับ เสียงมันมากเสียงมันขอเสียงหน่อยพี่ ขอเสียงหน่อยดิ อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอ้โห อ่ะ แก๊งนี้เขาหล่อๆทุกคันนะครับเพื่อนๆนี่ใกล้คันที่พี่กบรีวิวไปหมดแล้วนะ อืม น้องๆชวนพี่กบมาก็เลยโอเคว่างก็มาเที่ยวกับน้องๆหน่อยนะครับนี่ เสพติดป่าอ่ะเดี๋ยวเราไปตามขาลงกันครับ
ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย เบาเบาเบา ตรงไป ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคไปตรงไป เบาเบาเบา ตรงตรงตรง ล้อตรงล้อตรงล้อตรง โอเคพี่ค่อยหย่อนไปเลยไปเลย ข้างหลังค่อยหย่อนนะไม่หย่อน โอเคผ่าน เลย เยี่ยมเยี่ยม